ตอนนี้ทางเราคิดว่าตลาดบ้านมือสองทางฝั่งภาคตะวันออกนะครับไม่ว่าจะเป็นชลบุรีศรีราชา สัตหีบ และกระทั่งตัวพัทยาเองนะครับเชื่อว่ามีศักยภาพที่จะเริ่มกลับมาหลังจากโควิดไปแล้วเราก็อยากจะเชิญชวนนะครับนักพัฒนานักลงทุนอสังหาริมทรัพย์บ้านมือสองไปรีโนเวทขายนะครับลองใช้บริการของเราดูนะครับเรามีเงื่อนไขพิเศษสำหรับนักลงทุนโดยเฉพาะเลยอันนี้เราจะมีเงื่อนไขที่เรียกว่าปฏิเสธไม่ได้เลยสำหรับนักลงทุนทางด้านอสังหาแล้วก็ทำบ้านมือสองขายนะครับลองติดต่อกันเข้ามาดูนะครับเพื่อจะได้เงื่อนไขที่ถูกใจนักลงทุนทุกท่าน Seven Asset Property นะครับวันนี้เราจะมาแนะนำบริการใหม่ของบริษัทเรานะครับสำหรับ